ก็สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ใน Minecraft Pixelmon หรือเปล่าไม่ใช่นี่หว่าอ๋อเราอยู่ใน Minecraft Anime นะครับผมโอเค
เซนครับ Official
ซึ่งวันนี้เรามี achievement ก่อน achievement ก็คือหวังว่าจะไม่มีใครมาจีบเราเองครับเพราะว่าผมเข็ดจากรอบที่แล้วแล้วโอเคเฮ้ยหาของก่อนแล้วเอ้ย ใครวะเนี่ยคิดว่าใครนะแอมจับออกเอ้ยออกดิโอเค เอ้ยหาบ้านดีๆอาหารมีไหมเอ้ยใครวะเนี่ยขออาหารหน่อยละกันขอบครับ ขอบคุณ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  เอ้ยเอ้ยใคร เอ้ยใครยิงธนู เอ้ยอย่ายิงธนูมึงใครเนี่ย เอาตีไม่ได้ด้วยอ๋อ อย่าทำกูไม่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 อย่าทำผมไม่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 ยิงตัวอื่นสิยิงกูทำไมอ่ะอ้าวเฮ้ยไม่ยิงแล้วอ่ะอ้าวยิงทำไมอ่ะ ฮัลโหลเธอ สวัสดีได้ยินที่เราพูดไหมได้ยินไหมเนี่ย โอ้ฮัลโหลได้ยินไหมฮะ คือขวัญทำไมใจเย็นนะค่อยๆคุยกันไม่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  เอา เขายืนนิ่งไปแล้ว นายชื่ออะไรอ่ะ อีตัวก่อนวะเนี่ยอีตัวไฟรอบก่อนไหมเวทอ่ะ คนเดียวกันวะเนี่ยอ้าวไม่พูดไม่จาหน้านิ่งๆอยากจะโกรธใครมานายหมายถึงอะไรอ๋อไม่รู้ใช่เราชื่อ โทนี่แล้วกันเรียกเราโทนี่โอเคไหมสวัสดีโทนี่ทำดีมากโอ้ และเธอชื่ออะไรอ่ะ เอ้ยตกตกอ้าวยืนอีกแล้วโอเคไม่เป็นไรหาได้กินก่อนแล้วกัน เราไม่มีชื่ออ่ะพล็อตเรื่องคุ้นๆนะพล็อตเรื่องเดิมๆนะเราเนี่ย ไอคนก่อนชื่อน้ำอันนี้เป็น skeleton ใช่ไหมชื่อน้อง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 ส้มแล้วกันใช่ไหม น้องส้มอ่ะอ้าวไม่พูด เป็นไรขออาหารก่อนแล้วกัน เมื่อกี้นายมองอะไรอ่ะอ๋อหมายถึงมองหัวไงหัวมัน เนี่ยหัวมันเป็นรูป skeleton มาที่ดี อย่าบอกนะว่านายมองหน้าอกฉัน ไหนวะ หัวดิมองหัวหัวเท่ดิอ๋อไม่พูดด้วยแล้ว เอ้ยอย่าใจเย็นก่อน ไม่ไม่ยิงตัวอุ่นนั่นยิงคนในบ้านดิยิงเราไหมขอไปเดี๋ยวแป๊บนะเอาอาหารกัน ก็นายมันหน้าหมั่นไส้ว่ะ ตรงไหนอะเราก็เป็นคนดีนะ เกณฑ์ได้อาหารพอประมาณแล้วทุกคน ว่าแต่แต่อะไร นายอยู่ที่นี่นานยังอ๋อเพิ่งมาเมื่อกี้ เมื่อกี้เลยเนี่ยมาไม่ถึงห้าวิเนี่ย เราก็เหมือนกันนะใช่เหรอโอ้โลกเราได้คล้ายกันเนาะเดี๋ยวแป๊บนึง กดหากัน อ่ะ ฮะ มีบ้านหรือยังอ่ะอ๋อเราไม่มีบ้านหรอกถ้าเรามีบ้านเราคงไม่ขโมยอาหารของคนที่นี่หรอก เข้าใจไหมเธอเดี๋ยวแป๊บนะหาของอ่ะเผื่อมีอื่นอีก อยู่กับเราไหมที่ไหนอ่ะ อยู่ยังไงอ่ะ อ่านำทางด้วย ไหนอะบ้านเธออืม นี่บ้านเธอเหรอ โอ้ยไก่มองหน้าเราแป๊บนะ ไก่ มองหน้าเราเมื่อกี้เออ ไม่มีเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไร โอ้ยของขวัญนี่มัน รูทบล็อกอ้าว โอ้ มีแต่แรกก็ไม่ให้แต่แรกแล้วโดอุตส่าห์ขโมยชาวบ้านเข้ามา สงสารมันอ่ะเฮ้ยไก่มันก็มีความฝันด้วย อ้าวความฝันฝันอะไรวะ ความฝันอะไรนั่นเหรอความฝันที่ว่าจะเป็นอาหารให้เราไงแป๊บนึง โอ้ย โอ้นี่เธอทำบ้านให้เธอเนี่ย อ๋อพล็อตมันคุ้นๆนะเธอ เอางี้นะเอาไงอะ เอาให้ของด้วย เอาวางกดสิ โอ้ รู้สึกสดชื่นขึ้นมาทันทีไม่ได้ของสีนี้ไปเธอเปิดเลยเราอยากบวกมากเลย ไก่เมื่อกี้ไก่อยู่ไหน ไก่ ไอ้ตรงนั้นไอ้ตรงนั้นมันเดินมา เอาวะเอาวะเอาวะ เก่าวะ โอ้ เฮ้ยเธอเห็นว่าเรายิงไก่ด้วยเอ้าเรา โอ้ยโลกนี้มันเดือดเนี่ยเธอ ไหวไหมเนี่ยก็พอเอ้ยไม่น่าจะค่อยไหวเท่าไหร่ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะดูของก่อน อะ ให้อะไรอ่ะ เฮ้ย ทำไม โอ้ยชุดเกราะ อุ้ยอุ้ย เวน เจอกูหน่อย อีกตัวเนี่ย เราเป็นสายพันธุ์ใหม่อ๋อสายพันธุ์ไหนวะเนี่ยสร้างบ้านให้ด้วยเนี่ย เฮ้ย ชุดนี้มันคมยากกันนะเนี่ย โอเค เดี๋ยวมาแป๊บนะเธอเราไปหาอาหารเพิ่มกัน ไก่อยู่นะวะ นี่กูเจอไก่ เฮ้ยเจอวัวแล้ว ของนี่มันดังไป ตาก่อนวัว โอ้ยสนุกจริงเลย แต่ชุดนี่มันรู้สึกลำบากยัง เฮ้ย ถอดชุดตัวไหนเนี่ย เอาได้ไงกู ถอดชุดไปเป็น ไม่เป็นไร เธอ เอา สร้างบ้านไม่คุณวิจารได้เลย อะไรก็ได้ โอ้ สวัสดีเดี๋ยวมาแป๊บ เป็นไงคะที่รัก อะไรเพิ่งเจอหน้ากันเป็นที่รักเลยเหรอ โอ้ อ่ะปิดออโต้ด้วยเนี่ยโอ้ยไม่น่าเชื่อดิโทษโทษไม่เป็นไร เราไม่รีบอะแต่เธอรีบเกินไปใช่ไหม แมวพิมพ์แมวพิมพ์อ๋อแมวมันพิมพ์สินะ อืมแปลกๆไง ดูชุดนี้สิ มีตัวไหนอะเจอกุยเป้า ได้ยินเสียง skeleton เอ่อทำอะไรข้างล่างวะ ไม่ทำอะไรหาอาหารต่อไปแล้วกัน เธอบ้านเสร็จแล้วบอกเลยเลย ได้จ้าวะ เงียว ชุดนี้มันใช้ยากจัง โอ้ยได้เวลาสังหารหมู่ โอ้เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ถึงเวลาแล้วไป อ่าสดชื่นจริง เดี๋ยวนะทำเสร็จยังว่าดูสิ โอ้ หายไปแป๊บเดียวเสร็จแล้วเหรอเนี่ย เฮ้ยมีกระจกด้วยเหรอโอ้เท่ยังเลยเขาน่ารักไหม ฮะ อ่าอ่าน่ารักก็ได้น่ารักก็ได้เอาขวานลงก่อน โอเค ของขวัญอีกแล้วเหรอรอบนี้คืออะไร โอ้ ของเยอะมากเลยอะขอบคุณครับ โอ้ยมีโคมไฟด้วย เฮ้ย ห้องน้ำ เท่จังอะ โอ้ ชีวิตติดดินในเธอติดดินมันก็ไม่ควรจะ ดินขนาดนี้หรอกนะเอาจริง ไอ้เขาส้วมอ้าว โอเคเสร็จเอาโอ้เอา เฮ้ย เมื่อกี้เสียงอะไรอะ เอาไม่ตอบ เธอตดเหรอไม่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 เราอาบน้ำอยู่ เอาเธอตดงั้นเหรอ ฮะเธอนั่นแหละไม่ไม่ไม่เราไม่ได้เกี่ยวเราไม่ตดเรานั่งเฉย เฮ้ยใครอ่ะเฮ้ย เอ้ย โอ้ ทำไมเธอดุจังอะเอา เอาก็ฉันน่ารักไงล่ะโอ้โหพูดอย่างงี้พูดอย่างงี้ ไป เรารู้สึกว่าเรามีอาวุธครบมือแล้วเราอยากไปแซดบอยที่นรกอีกครั้งได้ไหม ไปนรกไง เรามีคดีเก่าที่เราต้องไปสะสาง เฮ้ยเสียงอะไร ได้ไหม โอ้ มีเรือด้วย เอา โอ้ เอา เอา โอ้ยเธอขี่เรือเป็นเนี่ยเนี่ยเก่งจังอะ เอ้ยทำไมตัวเรา อะไรอะหยุดทำไมอะ ฉันก็เป็นหมดทุกอย่างแหละใช่โอ้ยเป็นหมดทุกอย่างอยากเป็นนรกอะได้ไหมเราไปทำคดีนิดหน่อย เป็นทุกอย่างให้เธอแล้วว่ะโอ้ย อ๋อ แล้วเราจะไปไหนกันอะ พอรู้ไหม ฮัลโหลเธอ จะไปไหนกัน คิดอยู่อ๋อ เอาเป็นว่า ว่าอะไร ไปในใจเธอละกันโอ้โห วิ่งแล้วกู วิ่งแล้วไปอยู่แล้ว ในใจเธอไปแล้ว เดี๋ยวพบกันใหม่เธอ see you again.